อ่ะ วันนี้ก็ ส่งมอบ รถเกี่ยวข้าวปลดหนี้ครับผมเกษตรพัฒนา ไปยังเจ้าของใหม่ครับผมวันนี้ก็ได้รถเทรลเลอร์ของ ทีมงานเสี่ยโต้งครับผม อ่ะปิดการขายแล้วครับ เดินทางไปอยู่กับเจ้าของใหม่ครับผม เสี่ยโต้งอีกครั้งครับผม อาสาขับขึ้นเทรลเลอร์ให้ฮะ แหมฝีมือจัดครับผม ฝีมือฝีมือ อ่ะ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยครับผม เจอมืออาชีพขับเองครับผมเสี่ยโต้ง ประสบการณ์20 ปี โอ้พอดีเลยฮะ เอาถอยหลังอีกหน่อย อ้าว อ๋อ รีโมทคอนโทรลในระบบไร้สายครับ ควบคุมผ่านอากาศ เอา เทรลเลอร์สวยๆแบบนี้ใครอยากได้ก็ จับจองเป็นเจ้าของได้ครับผมตัวนี้ระบบถุงลม เป็นเทรลเลอร์10 ล้อครับ ฮีโน่ซีรีส์700ครับผม จะต้องเทรลเลอร์นี่ขายเท่าไหร่
1.35 ล้านครับ
1.35 ล้านไฟแนนซ์จัดให้ไหม
จัดได้ครับ
จัดเท่าไหร่
จัดประมาณล้านหนึ่งครับ
ประมาณล้านหนึ่งนะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวยๆเลยครับผม ตัวนี้เครื่องอะไรนะ
E3C เกียร์ธรรมดาครับ
E
E13C
E13C เกียร์ธรรมดา
ใช่ครับ ตัวนี้ Euro 5 ครับ
Euro 5 เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห 1.3 ล้าน
เงินสดลดได้ครับ1.35 ล้าน
ต่อรองได้อีกไหมนี่
ได้นิดหน่อยครับ
<laughs> เอาใครสนใจคันนี้ครับผม1.35 ล้านครับ Euro 5 ครับผม ทำขายนะเอาไปขึ้นรถเกี่ยวครับนี่ เอาสนใจโทรมาครับผม 0808432910 นะครับ เทรลเลอร์ใหม่เก่าญี่ปุ่นครับผมเอามา บิวใช้ในเมืองไทยครับผมจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย GPS พร้อมครับผมตัวนี้ นะครับ พิกัดก็ โนนสมบูรณ์ สระแก้วครับผม เห็นว่าเอาไปใช้งาน ข้าวโพดนะครับผมเกี่ยวข้าวโพด เอาไปก็ต้องไปเปลี่ยนปากครับผมใครสนใจปากเกี่ยวก็ โทรมาสอบถามได้ครับผม ปากเกี่ยวนี่ยังสดอยู่นะยังสวยอยู่ครับ พื้นเลส ใหม่ๆเลยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้ครับผมปากเกี่ยวตัวนี้นะ เจ้าของเอาไปเกี่ยวข้าวโพด ต้องไปเปลี่ยนปากใหม่ครับผมตัวนี้เกลียวดัน ยังสวยอยู่ครับผมชุดเกลียวชุดปากชุดหนวดกุ้งนะครับ ไม่เคย เฉียวชนมาครับผมสวยๆเลยนะเนื้อเลสนะครับ เอาขนส่งมาตรฐานครับผมไกลๆก็เรียกใช้กันได้ครับ นี่ เสี่ยโต้งวัยรุ่นทุนบัง แม่ สุดยอดครับเอาออกเดินทางครับผม ไปแล้วครับ ปลายทางจังหวัดสระแก้วครับผม บายบาย